ที่เข้ามา
มโนกนขกครับวันนี้ก็มาถึงที่กระทรวงพลังงานแล้วฮะ
จะมาโดยการเลือกตั้งจะมาโดยการลากตั้ง ใดๆก็แล้วแต่
ก็มีม็อบของ
นโยบายแรกที่ประกาศ
สมาคมรถบรรทุก แห่งประเทศไทยฮะแล้วก็มี
ก็คือนโยบายการปรับขึ้นราคา
เครือข่ายพลังงาน
น้ำมัน ปรับขึ้นราคาแก๊ส
มากันนะฮะเยอะๆ
วันนั้นผมเองก็ต้อง
ก็ เดี๋ยวผมเก็บภาพ
ออกมายื่นข้อเรียกร้อง
บรรยากาศไปฝากแล้วก็
ในเรื่องของแนวคิดของรัฐบาลมาโดยตลอดว่า
หาข่าวไปฝากเพื่อนนะเพราะว่ามันแพงนะแผ่นดิน
ถ้าท่านคิดจะขึ้นราคาแก๊สขึ้นราคาน้ำมัน
คือ มันขึ้นทุกวันนะ
พวกเรานั้นมีผลกระทบเช่นไร
ขึ้นมา ไม่มีวันหยุดวันหย่อนนะเรื่องพลังงานนะทั้งที่
จึงได้มี เรื่องที่จะได้มาเยี่ยมเยียน
ประเทศเราเป็นประเทศส่งออกน้ำมันนะ
กระทรวงแห่งนี้นะครับ
ติดอันดับต้นๆของโลกนะฮะ
มาโดยตลอด
แล้วทำไมถึงใช้น้ำมันแพงนะตรงนี้ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เมื่อ 2 เดือนที่แล้วนะครับ ได้นำรถออกมา1,000 กว่าคัน
ก็ราคาหน้าโรงกลั่นสิงคโปร์เหมือนกันนะทำไมต้องไปอิงราคาสิงคโปร์โลก
มากระจายจอดอยู่ทั่วกรุงเทพ โดยเฉพาะ ที่หน้ากระทรวงแห่งนี้นะครับได้จอดทิ้งไว้เป็นเวลา 2 เดือนนะครับ
อิงราคา ของสิงคโปร์ด้วย ในเมื่อสิงคโปร์ไม่ได้ส่งออกน้ำมันนะฮะเป็นแค่ตลาดเฉยๆนะ
ก็ เพิ่งจะถอยกลับไป ไม่นานนี้แหละครับ
จริงๆเราน่าจะกำหนดราคาได้ด้วยซ้ำไป
แล้วก็นึกคิดว่าวันนี้
ก็ว่าไปฮะเดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศครับทั่วๆไปครับ
จะต้องมาอีกรอบ และรอบนี้ จะต้องทำอย่างไรต่อไปก็เป็นเรื่องของการ
เซลนะอยู่ที่16 บาทกว่าเหมือนกันนะฮะอาจจะสูงกว่านิดนึง16 บาทกว่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย นะ ราคาดีเซลอยู่ที่16 บาท 83 สตางค์ ราคาน้ำมันนะ ดีเซลที่มาเลเซีย16 บาท18 83 สตางค์เมืองไทยราคาเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับ
30 กว่า
เท่าไหร่ครับ
ใช้กองทุนน้ำมันด้วยนะฮะก็ต้องบอกว่าที่มาเลเซียเนี่ยทั้งเบนซินและดีเซลอยู่ที่16 บาทกว่าเกือบ17 บาท ถามว่ามาเลเซียทำได้ยังไง
ถูกกว่าเราเนาะ
ก็บอกว่าไม่ยากเลยนะครับเพราะว่ามาเลเซียเนี่ยมีบรรษัทพลังงานแห่งชาติน้ำมันแพงเท่าไหร่บรรษัทพลังงานแห่งชาติรวยขึ้นก็เอาเงินจากบรรษัทพลังงานแห่งชาติมาจ่ายค่าน้ำมันร่วมกับประชาชนที่หน้าปั๊มจริงๆราคาน้ำมันนี่ราคาหน้าโรงกลั่น20 กว่าบาทนะครับแต่น้ำมันอยู่ที่เท็กซัสนะ25 บาทน้ำมันดีเซลนะผมเพิ่งดูมาเมื่อกี้นะครับก็กราบเรียนว่าแสดงว่าไอ้น้ำมันดิบที่19 บาทเนี่ย ถ้าบริหารจัดการดีๆเนี่ยราคาน้ำมัน25 บาทเนี่ยทำได้ไหมก็ต้องบอกว่าทำได้นะครับและทำไมของประเทศไทยจึงทำไม่ได้ก็ต้องกราบเรียนว่ามันมาจากพื้นฐานเนี่ย มานานแล้วล่ะไม่ใช่เริ่มจากรัฐบาลนี่หรอกมาจากหลายรัฐบาลมากก็คือว่า สูตรราคาน้ำมันไทยคือสูตรการประกันกำไรให้กับผู้ประกอบการ นะครับฟังดีๆนะครับไม่ใช่สูตรประกัน คุณภาพชีวิตประชาชนนะไม่ใช่นะสูตรราคาน้ำมันไทยเป็นการประกันกำไรให้กับธุรกิจดังนั้นการประกันกำไรก็เริ่มตั้งแต่ราคาหน้าโรงกลั่นกันเลยโรงกลั่นไม่ว่าจะอยู่ระยอง อยู่ศรีราชาหรืออยู่ในกรุงเทพก็ตามนะครับโรงกลั่นอยู่ประมาณมี6โรงเนี่ยอยู่3ที่กรุงเทพชลบุรี ที่ระยอง
ครั้งหนึ่ง เราทอดทุนสามาน ไอ้ทักษิณหน้าเหลี่ยมทุนสามาน บ้านท่านใช่ไหมครับทักษิณออกไปแล้วด้วย ทุนสามานยังอยู่ เฮ้ยแปลกเว้ยทักษิณไปแล้วทุนสามานอยู่แล้วใครว่าทุนสามานตัวจริง พี่น้องครับ ไปดูซาอุดีอาระเบียบรูไนคูเวต UAE ไม่มีประชาธิปไตยเว้ย น้ำมันลิตรละบาท ประชาชนอยู่ดีกินดี มีสวัสดิการเลี้ยงครอบครัวละเป็นหมื่น ต่อเดือนประชาชนไม่เดือดร้อน เขาปกครองด้วยระบอบพระราชา ตกลงอะไรกันว่าบ้านเมืองจะสงบสุข พี่น้องครับ ไม่ใช่ประชาธิปไตยซื้อเสียง ไม่ใช่เผด็จการลากปืนมายึดอำนาจ แต่มันต้องเป็นธรรมาธิปไตย การปกครองระบอบธรรมาธิปไตยที่ยึดถือความถูกต้องชอบธรรมเป็นใหญ่ นักการเมือง มันเห็นประชาชนเพียงแค่ลูกกะโหลฐานเสียงเลือกตั้ง ทหารก็แอบอ้างความชอบธรรมในความเลวร้ายของนักการเมืองเพื่อแย่งชิงอำนาจ ผมกระหม่อมหลวงกรพี่รสนาหมอกมลพันธ์พันเอกรัตเขตแล้วตอนนี้สู้กับพันโทเป็นพันเอก เราสู้กับรัฐบาล ถ้าจำไม่ผิดนะครับยิ่งลักษณ์ ตอนนั้นรู้สึกจะขึ้นราคา LNGV ใช่ไหม รัฐบาลอภิสิทธิ์สู้กับมันเรื่องราคา LPG มันกลับกันอะจำไม่ได้อีกคนหนึ่งจะขึ้น LPG อีกคนหนึ่งจะขึ้น NGV ทั้งยิ่งลักษณ์ทั้งอภิสิทธิ์แม่งก็ขึ้นราคาทั้งคู่ผมกระหม่อมหลวงกร พี่บรรยงยืนมาด้วยกันสู้มาด้วยกัน เฮ้ยทำไมว่าเลือกตั้งแม่งก็แพงทั้งแผ่นดิน ทหารปฏิวัติแม่งบอกปฏิรูปเว้ย ไอ้หากัญชาต้นเดียวแม่งยังแก้ไม่ได้เลย กัญชาต้นเดียวแม่งยังเสร็จนายทุน น้ำมันแม่งมีเป็น10รายการแม่งเสร็จนายทุน หลายคนบอกให้ทักษิณเว้ยทุนสามาน ไม่จริงว่ะทักษิณแม่งออกไปแล้ว มึงอ่ะมึงเห็นว่าทักษิณเป็นทุนสามานมึงก็แก้น้ำมันแพงอยู่วะมึงไม่แก้ไอ้เหี้ยมันติดอะไรอยู่วะขอโทษนะครับคำหยาบเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง มันแปลกเว้ย มีคนผมบอกว่า ทุกวันนี้ไอ้ตัวเหี้ยมี3ตัว หนึ่งนักการเมืองซื้อเสียง รู้ไหมทำไมมันซื้อเสียง ทุกครั้งที่มันเลือกตั้ง มันจะมีบริษัทยักษ์ใหญ่ไม่กี่ตระกูล ประมาณ5ตระกูล และอีกประมาณ17เครือข่าย ไอ้มันตะเอียไว้พรรคใหญ่500พรรคเล็ก300 200พรรคเล็กมากก็50 50 ล้าน แล้วมันเกิดอะไรขึ้นไหม พอมันได้เป็นรัฐบาลเว้ยไม่ว่าจะฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล แม่งสั่งซ้ายหันขวาหันได้หมด พอนักการเมืองทำเหี้ย ทหารก็ชอบอ้างความชอบธรรมว่าต้องขับไล่มัน พอทหารมาขับไล่มันบอกกูจะปฏิรูปเว้ย แต่ติดเว้ย ติดอะไรวะ ไม่มีเงินปฏิวัติไปขอเงินนายทุนมาปฏิวัติ พอปฏิวัติเสร็จเป็นหนี้เขาอีกเป็นหนี้นายทุน นายทุนมันก็สั่งซ้ายหันขวาหัน สรุปแล้วไอ้ตัวเหี้ยมันคือทุนสามานย์ที่อยู่เบื้องหลังทหารปฏิวัติ อยู่เบื้องหลังนักการเมืองเลือกตั้งที่ซื้อเสียงพวกเรา ผมฝากพี่น้องครับ ช่วยกันประชาสัมพันธ์ครับ การที่เรามีปัญหาทุกวันนี้เราก็มีส่วนทำลายชาติบ้านเมือง สิทธิของท่านเพียง 500 บาท ท่านขายให้นักการเมืองชั่ว พอเขาได้อำนาจมา เขาก็ปู้ยี่ปู้ยำอำนาจ อันนี้คือปัญหา